โอ้ เต็นท์นะครับบนหลังคารถครับผม ดีเซล300ครับ โอ้โห สวัสดีครับน้องอัลฟ่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับลูก <laughs> เป็นไงสวยไหมสวยไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้นี่ครับผม
แม่น้ำใหญ่
เย็นกันลูก โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมจะทำที่พักนะครับผมเพราะว่าผมได้ทำ ลานไว้ที่บนหลังรถผมนะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ เพิ่งทำเป็นครั้งแรกเหมือนกัน DIY นะครับผมให้พี่เขาออกแบบกันนะครับผมแล้วก็ DIY เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า รถผมจะเป็นยังไงนะครับผม เย็นสบายไหมครับ เอ๊ชอบแม่ชอบธรรมชาติครับผม นี่ฮะ กับเสียงน้ำ ลำธารครับผม
โอ้ไหนไหนไหน เสียงน้ำหา
เฮ้ <laughs> สนุกไหมลูกวันนี้ สนุกไหมครับ นี่อารมณ์ดีมาก โอเคครับเรากำลังหุงข้าวนะเพื่อนนะ นี่ นี่ครับผมว้าว ข้าวของเราสุกแล้วนะครับเพื่อนนี่ครับ มานั่งชิลเล่นกันนะครับผม ทุ่งหญ้าเขียวสดนะครับ เอาลูกมาเล่นน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทอดเนื้อไก่นะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ แป้งทอดนะครับ ก็จะใส่น้ำลงไปนะครับผมค่อยๆใส่นะเพราะว่าเราจะให้แป้งมันเหนียวๆพอนะ เอาละ คนไปเรื่อยๆครับ
เยอะเกินค่ะ มี
สูตรพริกไทยดำนะเพื่อนนะ นี่ครับไก่ไป คลุกนะครับ กับแป้งนะครับ <laughs> สนุกไหมครับลูกวันนี้ ไว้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 โอ้เฮ้ย ฟังพ่อทำไมอ่ะ นี่ครับผมก็บรรยากาศนะครับวันนี้ ก็กับแม่ยายนะครับผม วันนี้ขาดพ่อตาไปพ่อตายังไม่มานะครับอยู่บนอำเภอพร้าวอยู่ นี่ครับวันนี้ก็อยู่ตรงนี้กันโอ้ย ก็ภรรยาก็เดี๋ยวเรา ทำอาหารตรงนี้นะเพื่อนนะ นี่ฮะเดี๋ยวเรารอน้ำมันเดือดก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทอดนี่ ไก่นะครับผม วันนี้เราจะกินน่องไก่นะครับน่องไก่ทอดนะครับแบบ KFC นะครับผม ก็บรรยากาศครับรอบๆก็ประมาณนี้นะ นี่ครับ บรรยากาศ ท่ามกลางสายน้ำครับผม โอ้ นี่ครับผมเรียบร้อยไปละ3ชิ้นนะฮะเดี๋ยวเราจะทอดอีกนะครับนี่ครับผม ใส่ลงไปเลย นี่ โอ้ อ้าวลูก อ่ะ กินไหม รู้จักไหมอันนี้ลูกอะไร อันนี้อะไร งาง อะยังงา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 ง โอ้กินน้ำกินน้ำ กินน้ำกินน้ำอร่อยไหมครับ โบโบ ชิโก้กงกงกง โอ้วันนี้ท้องฟ้าสุดยอดเพื่อน นี่ฮะ ท้องฟ้าสวยงาม ลำธารสวยงามครับผม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับที่รถที่ผม DIY นะครับตอนนี้นะผมได้ใช้ผ้าเต็นท์นะฮะนี่ครับผม คลุมนะฮะเต็นท์อีกชั้นหนึ่งแล้วก็สามารถนอนได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็สามารถมองออกไปฝั่งนู้นได้เหมือนกันนะ เต็นท์ผมนี่ก็จะเป็นแบบ2เวอร์ชันนะเพื่อนนะ นี่ฮะก็สามารถเปิด รับลมอีกที่หนึ่งได้นะครับ นี่ โอ้โห นี่ก็จะเห็นอีกฝั่งหนึ่ง อยู่บนหลังคารถ นะครับ DIY ขึ้นมานะครับนี่ฮะ ประมาณนี้นะครับ แข็งแรงทนทานมากครับผม นี่ฮะ นอนอยู่บนหลังคารถนะ นี่ฮะ โอ้โห สามารถทะลุไป2ฝั่งนะครับก็สามารถเห็น location ฝั่งนี้ได้นะครับ ก็สามารถมองไปทะลุฝั่งนู้นก็เห็นดวงอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะครับนี่ เต็นท์นะครับบนหลังคารถครับผม DIY Style YNP ครับ ก็ง่ายๆนะครับผม นี่ ก็อยู่บนหลังคาเหมือนกันนะเพื่อนนะ <laughs> นี่ผม บรรยากาศนะฮะ ก็ตอนนี้ภรรยาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงครับ โอ้โห
หน้าตาเป็นแบบนี้
น่ารับประทานมากเพื่อนนี่ครับผม ไก่อะไรฮะ KFC เปล่า <laughs> ก็จะรับสายที่ลงกับงาน ก็
อร่อยอร่อยนะ
โอ้โห นี่ไงเต็นท์อยู่ข้างบนรถพ่อหนุ่มนี่เอง เต็นท์อยู่ข้างบนรถพ่อหนุ่มนี่ไง ฮะ ไหนไหนไปดูเต็นท์อยู่บนหลังคารถพ่อหนุ่ม บอกเพื่อนๆก่อน เพื่อนๆครับ เต็นท์อยู่บนหลังคารถพ่อหนุ่มครับ โอเคครับผมเพื่อนถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากเป็นกำลังใจ ให้ช่อง YNP ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมน้องอันฟ้าและครอบครัวนะครับภรรยาและแม่ยาย นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บสัมภาระนะครับ แล้วก็วันนี้วันหยุดของเรา แล้วก็วันหยุดหน้านะครับ เราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ผมจะ DIY บ้านนะครับ บน หลังคารถยังไงอีกนะฮะ ก็ฝากลุ้นฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเห็นผม เอาชีวิตรอดหรือว่ามานอนตั้งแคมป์นะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผมสำหรับวันนี้ bye bye อ่ะ bye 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 จุ๊บจุ๊บ bye bye <laughs> bye bye ครับทุกคน bye bye ครับ bye.